ครับนี่ก็เป็นองุ่นที่ไร่โกจิขุนสถานนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรากนะ รากขององุ่น อันนี้องุ่น อันนี้ก็ยัง ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ อีกสักประมาณสักนะอันนี้ยังไม่สุก สักประมาณ สัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะ น่าจะสุก องุ่น ที่ไร่โกจิขุนสถานนะฮะ ดูนะครับ นะฮะ องุ่น ครับ อ่านะฮะองุ่น นะฮะถ่ายองุ่นมาให้ดูนะครับ องุ่นที่ไร่โกจิขุนสถานของปีนี้นะครับ วันนี้นะฮะวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน เดือนธันวาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ นะครับ องุ่นที่ไร่โกจิขุนสถาน นะครับ อ่าโอ้โหพวงนี้ใหญ่มาก อ่าคลิปนี้ไม่ต้องตัดต่อนะเอาเต็มๆเลยฮะ ไม่ต้องตัดต่อเลย ฮะนี่ฮะองุ่น องุ่นดำไร้เม็ด ที่ไร่โกจิขุนสถาน